รายงานสภาพอากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ทั่วทุกภูมิภาคมีฝนตกหนักถึงหนักมากร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ ซึ่งดูจากแผนที่นะครับก็จะเหลือแค่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ นอกนั้นโซนสีแดงสีเหลืองกันทั้งหมดเลย ก็ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มนะครับ เริ่มที่ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามครับ ภาคตะวันออกฝนร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลฝนร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่นะครับ ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ